ดาวกระจายกระสุนลงจาก กระสุนลงจาก กระสุนลงจาก เย้กลับเลยวู
ว้าว
้
เออเออ
ขอไปครับเสียง
เออ ฮะ อะไรนะ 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 เออ เออ
ขออภัยครับเสียงพี่นี่รบกวนจริงเออ ขอครับเสียงนี่พี่เป็นบทหนักเลย ไม่ไหวอะ ไม่ไหว มันก็ทำมาสิบนาทีแล้ว เห็นอยู่ แต่ทำไมเกมก็ เฮ้ยไม่ยอมแล้ว เฮ้ยวิ่งวิ่งวูดูวูดูวู ไม่นารูโตะไม่เฮ้ยเฮ้ยต้องรอด
กูไม่ อุ้ย
อืม เป็นไม่แพ้กันเลย
ฮะ
เป็นไม่แพ้กันเลย
เป็นไร
เป็นหวัด
ทายอยู่
เออทายอยู่
อ่อน
อ่อน
ตายตั้งหก
วู้ ร่างแยกไปแล้ว อุ้ยไม่น่าเข้าไปเลยไม่น่าเข้าไป โอ้โห จะต้องเยอะเลยแค่นี้ ไปเลยจัด
ก็ใช้
ใช่เลย ยาฮิวอ่ะ ใช้พร้อมกันเลย พอดี โอ้ยเสียงนี่ก็รบกวน ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ย ใช้นี่เสียเลยอะ ดู บุกไปจังหวะนี้บุกตูมกระสุนลงจักรใหญ่ยักษ์แรงเยอะ ฮาตาริหรือเปล่า ฮาตาริ ฉันปล่อยฮาตาริไปแล้วมันระเบิดตูมแล้วฉันก็ปล่อย กบอัพอัพของฉันไป เน่เป็นไงล่ะเท่ใช่ไหม แล้วครับตอนนี้ครับกบอัพอัพครับวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วครับตอนนี้ครับกบอัพครับกบอัพอัพวิ่งไปแล้ว มา ไม่จริงครับมันมาแล้ววู้สองแก สองตัวแกแล้วก็จีรายาจีรายาหรือเปล่า ยานี่น่ากิน อุ้ยอุ้ยติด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 ที่กันหนีก็นี่ครับขึ้นขึ้นลงลงงี้ ไปล่างแยก ไปนี่ปุ้มเรียบ
ไอ้เหี้ย
พูดคำหยาบไม่ดีพี่ ไปตุ้มท่านี้ อุ้ยเออหลบ <coughs> ขอไปครับขออภัย
ถ้าฉันเห็นละ
คืออะไร ฮะ
คือฟันหลุด
ฮะ
ฟันหลุด
นะฟันใคร ฟันใคร โอเค เยี่ยมงี้ แป๊บนึงสักครู่หนึ่ง โอเคมาแล้ว เมื่อไหร่จะแพ้เนี่ยโอ้โหอัดมาสิบห้านาที ขอทางยากไปเลย ชอบรัดไอ้พวกชอบรัด ชนลุตุ ชนลุตุ ลุตุ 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 ตายตายตา
ช้าง ทำไมไม่ไปอาบน้ำอีกอ่ะ
ย อ่า
ถ่ายคลิปอยู่
อ่า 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 เดี๋ยวผมรีบเปลี่ยนป้อมก่อน อ่ะ รีบเปลี่ยนป้อม ไปเลย น้องผมเลิกละ
กินยาแล้วเหรอ
เอาหน้าของ
ฮะ
มาหน่อย
กินยาแก้ไอแล้วเหรอ
ครับ ไป
เนี่ย
นะ
ไม่เห็นมันบอกว่ายาแก้ไอเลยวะ วันนี้กินแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
กินแล้ว
ที่มันบอกว่าแก้ไอไหมเนี่ย
ใช่เลือกอืม
อ้าวคุณมั่ว
อีกแล้วโอ้ย
ยังจำได้
<coughs>
มันไม่เห็นเขียนว่ายาแก้ไอเลยค่ะ
อืมจบหรือยัง
ฮัลโหล เอ้ข้างบนนี่ที่มีผงนี่นี่ใช่ยาแก้ไอไหม ที่เป็นแคปซูลน่ะ
อืม
ผมว่าเขาเห็นตัวหนังสือมันไม่ได้บอกว่ายาแก้ไออ่ะ นี่ซื้อมานี่ยังไม่รู้อีก
โอ้ย โอ้ย
นี่แหละนี่
โอ้ย
เออเขาถามนี่จีจีเสียงมันกินไปแล้วโอ้ยมามันกินไปแล้ว
โอ้เมื่อไรจะจบไปต้องรีบเร็ว
แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเนี่ย
วู้วิววิววิว
เออแค่นี้แหละ
วิว
เชีย
หืม
ไปไปอาบน้ำไม่อยากโดนนะ
อ๋อ
มิวโค โซวอน
เออเออ
ใช่ไหมเนี่ย มิวโค โซ
เออ
โซวัน โซวันพีแอน มิวโคโซ
เออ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 
วัน
เออ เออ เออ
อะไรวะ
เออ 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 ตีตี ตีเลย
มิว โค โซ วันพีแอน
ตีมันเลย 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 เย่ไปบุกกับ ไปไป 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 ไปไปแป๊บนึงแป๊บนึงครับ